สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมยัดครับ
ผมต้าครับ คลิปนี้ครับต้าและยัดจะมารีวิว
เกะกะเกะกะ
สิน เฮ้ย อันนี้ของลูกค้า
ของแอะโตของแอะ
คุณแอะคุณแอะ
ตอแหลตอแหลประจบประแจง
เขาจ้างเราอ่านี่ครับสินค้าใหม่ของ truly ครับเป็นเสื้อยืดลายใหม่ครับชื่อรุ่นว่าสวัสดีปีใหม่ครับผมอ่า
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
หกร้อยหกสิบหกบาทครับผมอ้าว
จะเข้าสงกรานต์อยู่แล้วยังมาหวัดดีปีใหม่กันอีกเหรอ
สวัสดีปีใหม่ไทยไง
นี่มีมีมีกระดาษ
อ่า
เอ สี่ ให้ด้วย กระดาษ
มันไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ ธรรมดานี่
อ่ามึงต่อต่ออ่าต่อไป
มันเป็น อ่า
ไม่ต้องยุ่งกับกูหรอก
นี่นะครับผมอันนี้นะครับเป็นเสื้อยืดนะครับของ
คุยไป
truly นะครับนี่ให้ดูป้ายแท็กคอครับนี่ครับป้ายแท็กคอ แค่ป้ายแท็กคอนี่ก็คุ้มค่ากับหกร้อยหกสิบหกบาทแล้วเฮ้ย
อะไร
ของที่ระลึกนี่ผลงานภาพถ่ายชาติการเลยนะเว้ย
นี่ปีกสองชั้นเยต้า ปีกสองชั้นเห็นไหม
ของที่ระลึกกันเนี่ยช่างภาพระดับโลกเลยนะเว้ย
เนี่ยเอาอันเนี้ยมึงให้กูพับ จะเอารูปกบไหมเดี๋ยวพับรูปกบให้มึงจะเอารูปกบไหม
เดี๋ยวต่อไปนะฮะให้ดูลายเต็มๆแล้วนะครับผมนี่นี่ครับผมนี่นะครับลายนี้สุดพิเศษเลยครับผมไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าแก๊งไหนนะครับโอ้โหนี่นะครับอันนี้คือลายของเสื้อตัวนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังแบรนด์คนไทยครับผมก็จะมีเอกลักษณ์อะไรที่เป็นแบบความเป็นไทยนี่ครับอ่าลายนี่ให้ดูด้านหลังครับผม
ด้านหลังอ่านว่าอะไร
อันนี้เป็นโลโก้ Truly เฟเฟ่แล้วก็อ่านว่า True Friend Say Good Thing Behind Your Back
เนี่ยบอกแบรนด์คนไทยแต่ข้างหลังเขียนภาษาอังกฤษมึงเอาไงกันแน่
True Friend Say Good Thing Behind Your Back and Bad Thing to Your Face แปลว่า
เพื่อนจริงจะพูดดีลับหลังแต่จะพูดเรื่องเหี้ยต่อหน้า
ถูกต้อง
พ้องตาย
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยังไม่ตายไอ้เหี้ยหาเรื่องเนี่ย
โอ้ รักกูเลยน้อยไหนเลย
อ่ะครับผมคุณผู้ชมต่อไปเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันถึงลายของเสื้อตัวนี้ครับผมแล้วก่อนหน้านี้พี่แอร์ก็ขายแบบนี้ด้วยขายแบบไม่โชว์ลายคนซื้อกันเต็มเลยโชว์แค่เนี้ยขายไปแล้วพันตัวนี่เดี๋ยววันนี้โชว์ลายพร้อมกับคลิปที่เราออนเลยพอโชว์ลายปุ๊บ
คนถอนถอนหมดเลยพันตัว ซื้อเพราะป้าย
เฮ้ยซื้อเพิ่มสิ
คนซื้อจากป้ายเยอะแยะคนเล่นเสื้อ
อ่ะแล้วนี่ดูรายละเอียดตรงนี้
เฟเฟ่บอยแบนด์
อ่า
อ่า January
โอเค
อ่าสองพันยี่สิบเอ็ด photographer
กัฟเฟอร์เออ
เอากราเฟอร์อ่า by
กราฟอ่า
ชาติกาศไวยกวีแบงคอก
อ่านี่ถูกต้องนี่นะครับภาพถ่ายนี้ของลายเสื้อนี้นะครับเป็นผลงานภาพถ่ายของชาติฉกาจไวยกวีนี่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์มด้วยนะปกติเขาถ่ายนี่ปุ๊บเขาคิดเป็นแสน
กูเห็นแม่งเอากล้องตัวละร้อยกว่าบาทฟิล์มเก่ามาถ่ายเหี้ย
อันนั้นก็
แม่งคิดเป็นแสน
ดูที่ฝีมือคนกดชัตเตอร์ดิ
มึงเห็นกล้องโบราณไหมมีกล้องไม้กูว่าแม่งมีกล้องดิจิตอลแอบอยู่ข้างในกูอยากจะแกะหลายรอบแล้วกูว่าแม่งแกะมามันมีกล้องดิจิตอลโง่ๆอยู่ข้างในตัววันนั้นกูเหมือนแอบเห็นมีหัวเสียบ ยู เอส บี แล้วหน่อย
มี ยู เอส บี ต่อไปนะครับมาดูการสกรีนนี่สกรีนเนียนเห็นนะ นะคมชัด
เนี่ยนี่กล้องดิจิตอลมันสกรีน
อันนี้ถ่ายด้วยฟิล์มจำไม่ได้หรออ่าเขาเชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงทางด้านภาพ portrait เวลาเขาทำลายเสื้อเขาก็เลยชอบแบบว่าออกแบบเป็นรูป portrait อะไรเงี้ยรูปคน
แกน่าอยู่เขตนะ
ทำไม
บัตรประชาชนนะ อันนั้นก็ portrait นั่นน่ะมืออาชีพกว่าอีกมั้ยน่ะพี่ครับผมผ่านงานมาอ๋อผมอยู่เขตครับถ่ายรูปบัตรประชาชนพี่แอร์รับเลยนะ
อย่า
มาถ่าย portrait ทุกวันเลย
อุ้ยงั้นเก่งกว่าพี่แอร์อีกเนี่ย
เก่งกว่าโอ้ portrait ห้ามยิ้ม ห้ามเห็นฟัน พอนิ่งๆซ้ายนิดนึงซ้ายนิดซ้ายมึงหรือซ้ายกูมึงบอกหน่อยโอเคนิ่งปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ย portrait สัปดาห์นึงถ่ายเป็นร้อยมึงอย่าว่าแต่นางแบบเลยพี่เบิร์ดยังต้องไปทำบัตรเลยสัตว์ทุกคนน่ะคุยเรื่องบัตรดีกว่า
เฮ้ยคุยเรื่องเสื้อนี่ต่อไปมาดูนี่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  packaging นี่
ถุง
แพ็ค packaging
เออที่บ้านกูเขาเรียกถุงไอ้เหี้ยมึงจะใช้ชื่ออะไรนักหนาเขาเรียกถุง
แต่ ขนาด packaging ดูฮะดูความใส่ใจนะครับฟอนต์เป็นภาษาไทยและอ่าน
Watch out
ภาษาไทย ทีทีภาษาอังกฤษอะไรเสือกบ่น
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวจะเลอะน้ำลาย
อ่ะฮะนี่ต่อไปให้ดูของแถมนะครับนี่นะครับสติกเกอร์อ่า
อ๋อนี่เป็นสติ๊กเกอร์
ใช่แถมมากับเสื้อด้วยอ่าอันนี้เดี๋ยวลอกให้ดูนะครับว่าเป็นสติกเกอร์จริงๆ
นี่สติ๊กเกอร์ นี่
เขาไม่ได้ให้เอาสติกเกอร์มาแปะเสื้อ
เอาออกไหมเอาออกไหม
นี่ สติกเกอร์ออก
เอาลายออก
เอาสติกเกอร์ออกซินี่นี่มีของแถมอีกอย่างอ่านี่นี่นี่เป็นโปสเตอร์
กระดาษ เอ สี่ ไอ้เหี้ยบอกโปสเตอร์
โปสเตอร์ นี่นี่โปสเตอร์นะครับนี่นี่ให้ดูลายมีโปสเตอร์แถมมาด้วยอ่า อันนี้พอดูของทุกอย่างไปแล้วต่อไปดูอ่าแล้วก็สีนี่สีดำนี่ใส่พอทรงดีสีดำปุ๊บใส่ปุ๊บนี่จะดูไม่อ้วน
โกหกหลอกไอ้เหี้ยนี่ อ่ะมึงดู มึงดูกูบอกแล้วมึงดูเลย อ่ะช่วยได้ไหมกูถามว่าช่วยกูได้ไหม
หันข้าง ก็ดูอ้วนน้อยลงอ่ะด้วยทรงเสื้อสีอ่ะมันทำให้มึงดู
นี่ยืนชั่งน้ำหนักก็น้ำหนักเท่าเดิมนะไม่แน่ใส่เสื้อเข้าไปน้ำหนักเพิ่มด้วยนะ ฮะ
ผ้าไม่ได้หนักขนาดนั้นมันทั้งหนาและนิ่มแต่ว่าไม่ร้อนใส่สบายถึงใส่ไป
อยู่ในห้องแอร์ไง ใส่แล้วไม่ร้อนอยู่ในห้องแอร์ไว้กูแนะนำเลย
มันก็ไม่ได้ร้อนเร็วกว่าเวลาไปเดินข้างนอกไงบางตัวมันความ
มันมีแอร์ไงมันมีคูเจลบนตะเข็บเหรอให้สัตว์ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ไหน พอพอพอมึงมึงเลิกประนีประนอมได้แล้วเดี๋ยวต่อไปเฟดดีกว่าเดี๋ยวกูพาไปเฟดเสื้อเฮ้ยไอ้กล้องเขาบอกว่าผ้าที่ดีเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการเฟดหรือทดสอบก็คือเนื้อผ้าเนี่ยต้องมาดูทดสอบก่อนว่ายืดหยุ่นได้ขนาดไหนเคยมีแล้วใส่เสื้อวงดีๆ
สวัสดีปีใหม่ อืม อืม
เจอเจ้านี่ดึงดึงกูอ่ะดึงกูอ่ะ
อืม
เจ็ดร้อยกว่าโลกูยังไม่หยุดอ่ะ เจ็ดร้อยกว่าโล
ไอ้สัตว์
ดึงจากกรุงเทพ
ดึงเจ็ดร้อยกว่าโลวิ่งไปเรื่อยๆเขาดึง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 อยู่นะเจ็ดร้อยกว่าโล ดูมันยืดได้ขนาดไหน ดูดิยืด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  เออเอากูไปด้วยแล้วเนี่ย โอเค ดูเฮ้ยกลายเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วอ่ะ ใส่ไซส์อะไรเนี่ยไซส์ M
ไซส์ M
เฮ้ยยืนดิเฮ้ยเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วอ่ะเฮ้ยดูดิ เห็นนะ เฮ้ยงานนี้ปัญหาต่อไปก็ไม่มีแล้วเฮียลูกกูโตขึ้นเรื่อยๆบางทีใส่ไม่ได้เสื้อตัวเล็กๆอ่ะ
อ่าฟิตใส่แล้วฟิตแล้วทำไง
เออเฮียเฮ้ยเดี๋ยวเออ ดึง
ดึงแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวดึงดึงกับเมียเลยคนละข้างเนี่ยกลายเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วอ่ะ
มาทำอะไร
เฟรดจะดูว่าสกินทนไหมออกไหมเอานายเหี้ยนี่ออกก่อนเลย นายไอ้เหี้ยเหมือนเด็กวัดที่ไหนอะมายืน ไอ้เหี้ยนี่ลงของแน่เลยเปลี่ยนคนบ้าง ของปลอมมันไอ้สัส
บอกแล้ว
เออ
สกินดีนะ
เหม็นเลยเนี่ย
เหม็นปาก ทำอะไรอ่ะ
ฮะตัดเสื้อไงแต่อยู่ไม่นิ่งกูแทงไงนะไอ้เหี้ยตัดให้มันเป็นดีไซน์
ชาวล็อกไหมชาวล็อก
ไม่ต้องยุ่งหรือกูตัดเอง
เฟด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 เสื้อ
เย้เหี้ยไอ้ข้างอีกข้าง
เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ
อีกข้างแขนกุดอยู่ นี่ นี่นี่
พี่เบิร์ด
โคตรล็อกกูบอกเลยโคตรล็อกยืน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  เฮ้ แนว
เหมือนชุดโรงพยาบาล
ตัดเยอะไปเพื่อนเพื่อนมันมันจะเป็นกระโปรงนะ
เผื่อมึงร้อนเผื่อมึงร้อน
เปิดได้ด้วย
เผื่อมึงร้อน
บางคนเวลาร้อนต้องกระพือเสื้ออย่างนี้แล้วอันนี้พอพอร้อน
เปิดขึ้น เย็นละมึงเย็นละเฮ้ยอีกอันนึง
ฮะ
อ่า
อ๋ออุลตร้าแมน
นี่เฟี้ยวเผื่อไว้โชว์พระมึงเผื่อมึงเอาพระมาใส่ โชว์พระ นี่ โชว์สร้อย นี่บางทีใส่นี่มึงรู้สึกรำคาญมันก็เปลี่ยน นี่เห็นไหมดึงลงมาเป็นแมสแมสโอ้โห โคตรดู โคตรญี่ปุ่นเลย มาแล้ว มาแล้ว
ทำอะไร
เฟดเสื้อไง
คือลองว่าเสื้อมันจะทนกลิ่นควันได้หรือเปล่า
ทนความร้อนเสื้อที่ไหนทนควันมึงบ้าปะเนี่ย
เอามาอังใกล้ๆ
เอามาทิ่มเลยสกรีนหนาเลยอ่ะหลวงปู่เข็มยังไม่เป็นไรเลย พร้อมนี่ดูเฟดหนา
ไม่เข้า
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ร้อนปะ
เฮ้ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เฮ้ยไม่เข้าเลยนี่เฟดหนา
อืม
ก็
อืม
อะไร
เฮ้ย
เอ๊ะ
อืมอืม อืมลงตีน
อะไร
แสบที่ตีนมากกว่า
แบบ
อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะเป็นอะไร
มันเริ่มมันเริ่มลึกแล้ว มันเริ่มลึกเฮ้ยแต่หนาจริง
นะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ดู
เอาลงข้างหลังลงข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลังโล่งเลยไอ้เหี้ยไม่ได้
เดี๋ยววิธีต่อไปมันเป็นวิธีแบบว่าจะได้รู้ว่ามันซักง่ายแต่ก่อนที่ไปวิธีรู้ว่ามันซักง่ายอ่ะต้องเลอะก่อน นี่เดี๋ยวบอกคนทางบ้านก่อนเดี๋ยวหาว่าของกินมาเล่นใช่ผมเอาของกินมาเล่น
แก้ตัวแล้ว
อ้าว นี่แก้ตัวแล้วเหรอ
ก็นี่ราดหน้ามึงให้กลัวราดหน้าที่ไหนมาเล่นล่ะมันก็คือราดหน้าเขาจะได้ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องสงสัยกันอีกว่าเออผมเอาของกินมาเล่นจริงๆ
เดี๋ยว ลานหน้าเฮ้ย
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ไม่ให้เลอะที่เสื้อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจับไว้จับไว้โอ้โหเหี้ยหกหมดเอ้ย นี่ก่อนที่จะนี่มันก็ต้องเลอะก่อน อืมเนี่ยเป็นมีห่วงไงไปห่วงอะตายตามไม่หลับมีห่วง มีห่วงไงตายตามไม่หลับเลอะหกเปิดขึ้นมาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเสื้อเนี่ยพอมันหกเนี่ยมันเก็บความเลอะไว้หรือเปล่า
คนบ้ากินเลอะขนาดนี้
เลอะแล้วเลอะแล้วเลอะ
เลอะเสื้อ
เลอะเทอะแล้วมึงอ่ะ
ใช่มันเลอะเทอะนี่ไงทำให้มันเลอะเทอะอยู่ขนมจีนโอ้อันนี้เก็บไว้กูกินได้ปะ เผื่อกินราดหน้าไม่พอมีคนโต้งข้างนั่งกินขนมจีนกระเด็นมาโดน
เดี๋ยวมันอยู่ร้านเดียวกันได้ไงวะ
มึงก็ได้ไหม อ้าวโอ้เดี๋ยวนี้คนทำมาขายอย่างเดียวไม่อยู่หรอกต้องทำขายหลายอย่าง
เผื่อ
เศรษฐกิจแบบนี้
เผื่อไปนั่งศูนย์อาหารนะพี่
เออมันก็กระเด็นมาโดนกระเด็นมาโดนขึ้นมามันก็จะได้แบบไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเสื้อรุ่นนี้พอมันเลอะมันเป็นยังไง
โอ้ยโอ้ย
นี่ไว้เปีย อันนี้อะไร
นมข้นพี่
นมข้น นมข้น บางทีเขาพามาเขามามีเด็กมาด้วยมีลูกมาด้วย นั่งกินนมข้นอยู่กระเด็นเปอะโป๊ะขึ้นมา เห็นไหม
มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นวะ
อุ้ยไหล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 ผมไหลอุ้ยผมไหล มึงก็จะแบบไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมีเด็กกินแล้วพ่อเขาก็แบบกูมีลูกกันก็จะบอกขอโทษนะครับลูกผมกินกระเด็นหกไปหน่อย ขอโทษนะครับหันหลังมาอันนี้เราก็จะได้รู้ว่าพอตอนซักออกเนี่ยมันยากหรือเปล่านะ เดี๋ยวกูล้างมือ
ขนาดมึงยังอยากล้างมือเลย
อ่ะนี่ อยู่เฉยๆซักไงจะได้ดูมันออกง่ายไหม
ทำไร มันก็ใส่กะละมังสิเอาน้ำใส่
กูจะเอาเครื่องฉีดใส่กะละมังทำเหี้ยอะไรล่ะ อยากกระดองกระดาษทรายโอ้ ดูดฝุ่นไหมครับ ไม่ใช่คาแคร์เหมือนใหม่ เสื้อเฟดงานนี้ก็รอให้แห้งแล้วลงขายแสนห้าหมดแล้ว
มีเฟสอะไรอีกไหม
มีมีขั้นตอนสุดท้ายเฟดครั้งสุดท้ายเราคือเอาไปเย็บมึงไปร้านแล้วก็บอกให้เขาเย็บอันเนี้ย
ไปเย็บให้มันคืนสภาพเดิม
ใช่คืนสภาพเดิม
ก็เอาไปเย็บ เย็บแม่งแล้วมึงจะตัดทำไม
ไปเย็บ เฟด
โทษนะครับเอาเสื้อมาเย็บครับผม
ว่า มันคืออะไร
เสื้อ truly สวัสดีปีใหม่ครับผมเอาไปเฟดมาครับผมรบกวนคุณป้าเย็บคืนให้เหมือนสภาพเดิมแบบตัวนี้เลยครับ
โทรี่ เปียกอยู่เลยนะ
เดี๋ยวแห้งแล้วค่อยเย็บก็ได้ครับผม
ก็วนไปตามเดิมนี่เนาะ
แล้วก็ต่อแขนครับป้านี่ครับ
หรือทำไมอะลูก
แขนข้างรูรูนี่ไม่ต้องชุนก็ได้ครับอันนี้เป็นผมเอาทูบจี้ครับ
ตรงกลาง
แล้วก็แล้วก็มีตรงนี้ครับนี่ตอนแรกตั้งใจจะเอาไว้โชว์โชว์พระครับผมก็ก็เย็บอันนี้ด้วยครับชิ้นนี้เย็บได้ไหมครับผม
เย็บได้แต่ว่าต้องใช้เวลานะ
โอ้โห อ่าครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมไปกดสั่งกันได้นะครับผมกับเสื้อ truly สวัสดีปีใหม่ครับผมสามารถสั่งได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท truly บี เค เค ดอท คอม แฟนเพจ truly บี เค เค และใน Shopee ครับผมหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปและใน description ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งวิธีซื้อไว้นะครับผมราคาหกร้อยหกสิบหกบาทครับผมดูคลิปนี้จบปุ๊บรีบไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับผม